สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องโอ๋สาวอุบลคนบ้านๆจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในช่วงเช้าของวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2567 เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดจ้า เพราะว่าเห็ดบ่มีเลยจ้าพี่น้อง ไปเลาะภูกะสามหน่วยภูจั่งพ้อเห็ดดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาส่องเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้อยู่ข้างๆบ้านนี่ละจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า กบจ้ะพี่น้อง กบโดดลงน้ำเมื่อกี้นี่ น้ำเต็มหนองจ้ะพี่น้อง กบหลายๆ เบิ่งหน่อไม้จ้ะ สิพอได้บ่จ้ะ กำลังสิมุดข้ามฮั้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว มีดอกเดียวจ้ะ เห็ดปวกเด้อจ้ะนี่ เห็ดปวก แต่ว่าเพิ่นหังเฒ่าแล้วจ้ะเพิ่น หนอนก็ลง ปวกก็กิน เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปจ้า ปีกายนี่ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ อยู่แถวนี้ ปีนี้เพิ่งเห็นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดปวก หนามก็หลายหลายเลยจ้ะพี่น้อง ไผ่หนาม ได้แล้วจ้า เพื่อสิได้ จ้ะพี่น้อง กอไผ่หนามจ้ะ เอายากแน่จ้ะพี่น้อง บ่แน่ล่ะจ้ะ เอายากแฮง หน่อเพิ่นหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ได้ เอายากแฮงจ้ะ นี่ก็ได้พอแกงแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเล็มใส่อีกก่อนจ้ะ บรรยากาศจ้ะพี่น้อง ทางไปช่องเม็กจ้ะ มืดครึ้มมาเลยจ้า บรรยากาศตอนนี้จ้ะพี่น้อง บ่มีแดดเลยจ้ะ แต่ว่าอ้าว ฮ้อนอ้าวอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้มีลมมาหน้อยหนึ่ง กอเดียวกันเด้อจ้ะ แต่ว่าเขาต้องเข้ามาคนละทางจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฮก แล้วเพิ่นก็เป็นหนามเนาะจ้ะ เป็นกอไผ่หนาม เมื่อกี้นี้เข้าไปทางพู้นจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้นี้พาพี่น้องหมุนทางนั้นจ้ะ บัดนี้มาหมุนทางนี้ สิหมุนได้บ่จ้ะเบิ่ง มีแต่หนามจ้ะพี่น้อง ได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง สองหน่อจ้ะ ทางนี้ กว่าสิเอาได้จ้ะพี่น้อง อยู่ในแฮง จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เอามาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้หมานเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ได้หมานเติบอยู่จ้า มีแต่หน่ออ้วนๆ ตุ๊กๆ ปิ๊กๆ เนาะจ้ะ มีแต่หน่อตุ๊กๆ มีแต่หน่ออ้วนๆ จ้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ เสียงรถจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นรถเนาะจ้ะ ทางรถ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อจ้า ที่มีให้ด้วยดีเสมอมาจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า